คุ้นหูคุ้นตากันในตัว Rabbit นะครับ ตัวนี้ Rabbit ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่มันจะชนหางมากับตัว Boeing ครับ ตัวพรีเมียม อยู่ที่เลือกว่า น่าจะต้นทางน่าจะมีหางให้เลือกอยู่สองรุ่นนะ ตัวที่เป็นหางตัว แอล อี ตัวหนึ่ง แล้วก็หางตัวพรีเมียมนะครับ แต่ชุดนี้มันชนหางกับตัว สี่หนึ่ง แอล อี นะครับ ก็ตัวเครื่อง Rabbit ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องของ Makita ทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวแคร้งเสื้อสูบคาบูนะครับ เป็นของ Makita ทั้งหมด คอยไฟก็จะเป็นอิเคดะตัวดำนะครับ ดำตัวเล็กๆนะครับ ส่วนตัวชุดสีลานสตาร์ทตัวนี้ก็เป็นงาน ก็คล้ายๆของแท้โรบินเลยครับ ตัวส่วนชุดสี ตัวถังน้ำมันก็เป็นถังแท้ครับ ชุด ชุดนี้แท้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวทีนี้ <coughs> หางตัวโบอิ้งเนี่ยครับ <coughs> นี่ครับที่เป็น Rabbit เนี่ยครับ เอ็น บี ซี หนึ่ง แอล อี ตัวนี้ มันจะเป็นหางตัวเดียวกันกับตัวที่อยู่ในโรบินตัวญี่ปุ่นตัวเก่าๆนะครับ นี่ครับหัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลย <coughs> ก็มันจะต่างจากตัวหางพรีเมียมหน่อยนะครับตัวนี้ หางตัวนี้นะครับ เบิกแค่ตัวท่อนตรงเนี่ยราคาสูงมาก ท่อนตรงไม่รวมแฮนด์นะครับ เอาแค่ท่อนตรงตัวนี้ครับ ชุดท่อนตรงไม่มีบังหญ้าอะไร ราคาสูงมาก เฉียบน่าจะ สี่พัน กว่าได้ เท่าที่เคยเบิกมา <coughs> ไม่ต้องไปพูดถึงแฮนด์ถึงบังหญ้า นับแค่ตัวนี้ครับ ตั้งแต่กกเนี่ยครับ ไปถึงหัวเกียร์ มี สี่พัน แน่นอน หางนี่มันแพงมาก กระบอกหนาสองมิลนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นของ สี่หนึ่ง แอล อี ตัวเครื่องนี้ <coughs> ก็เครื่องนี้แทบไม่ได้ใช้งานมานะครับ มันเจ้าของบอกว่าใช้แค่ลองเครื่องสตาร์ทเฉยๆ <coughs> ให้ดูเลย ความสวยงาม ก็ถ้าใครสนใจที่จะเป็นชุดของ Makita ก็ได้ หรือใครจะจัดชุดเครื่องเป็นโรบินทั้งหมดก็ได้ครับ ลองทักเข้ามาคุยกัน แต่หลักๆโปรเจกต์นี้ผมจะจับทำเป็นตัวโรบินทั้งหมดเลยครับชุดนี้ ผมจะจับชุดของ อาร์ เอส สี่ศูนย์หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ จัดชุดยัดใส่ทั้งหมดเลย ทั้งแคร้งทั้งตัวเครื่องทั้งหมด คอยไฟเสื้อสูบทุกอย่างเป็นของโรบินทั้งหมด ก็จะให้มันกลายพันธุ์เป็นโรบินนะครับ โอเคครับ